สีฟ้าสีฟ้าสีเหลืองสีเหลืองไม่ไงสีฟ้าสีเหลืองสีเหลืองสีฟ้าสีแดงครับบอกว่าสีชมพูนะครับมีเสียงนกหวีดแล้วยิงลูกนี้เป็นประตูมาแล้วโอ้โห ผมจะรับให้ได้ครับได้ยินเสียงนกหวีดจากกรรมการยิงลูกนี้ยิงมาเตะโอ้โห แล้วโอ้ โยนลูกนี้โอ้โหเลยนะครับ เด็กจับไม้กระทาได้ก็ถือว่าเก่งนะครับรู้จักการโยกมือนะครับกำเท้านะครับเป็นพัฒนาการของ หันหน้ามาทางนี้ลูกหันหน้ามาทางนี้ สีชมพูใจร้อนนะครับสีชมพู มาแล้วครับออกมาแล้ววิ่งมาแล้วสีเหลืองและสีฟ้าสีฟ้าสีเหลืองสีเหลืองไม่ไงสีฟ้าสีเหลืองสีเหลืองสีฟ้าสีแดงครับบอกว่าสีชมพูนะครับ มาแล้วครับออกมาแล้วมาอีกแล้วสีเหลืองสีเหลืองวิ่งยังไงไม่เป็นไรเอาสีเหลือง โอ้โห กลยุทธ์ยังไงนะครับสีแดงจะปรับกลยุทธ์ยังไง เมื่อปีที่แล้วนะครับ ออกมาแล้วครับได้ยินเสียงนกหวีดออกมาแล้วสีส้มสีส้มมีมาแล้วออกมารู้ว่าใครเป็นใครสีส้มสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง เหลืองฟ้าโอ้โหก่อนนะครับ สีส้มจะเป็นฝ่ายรับนะครับ เดี๋ยวได้ยินต้องได้ยินเสียงนกหวีดของกรรมการนะครับ เอาละครับ ครับนกหอมองที่ประตูนะครับแล้วมองที่ลูกฟุตบอลนะครับ ถามว่ากดดันไหมผมไม่กดดันนะครับส่วนสีส้มครับชิวๆมากครับ ผมคิดว่าลูกนี้น่าจะได้นะครับ เอาละครับกางแขนกางขานะครับพร้อมที่จะเซฟ ทำท่าพร้อมที่จะรับลูกลูกฟุตบอลครับลูกนี้จะทำยังไง สีชมพูมองลูกบอล มองกรรมการได้ยินเสียงแล้ว ยิงลูกนี้ โอ้โห ยิงออกขวาไปนิดเดียว สีส้มดีใจครับสีส้มเสียงนกหวีดแล้วยิงลูกนี้เป็นประตูไปแล้วโอ้โห เก่งจริงๆเลยนะครับเบอร์นี้เบอร์สิบวันนี้ โอ้โห เอาออกมาครับของลูกรักษาประตูและมองประตูที่เรากำลังจะยิง จะเตะลูกฟุตบอลลูกนี้โดนหรือไม่ ได้ยินเสียงนกหวีดยิงลูกนี้ทำไมทำไม คุณครูบอกว่าคุณครูบอกว่าไม่ให้ผมไปไหนผมก็ยืนอยู่เฉยๆนะครับ โอ้โห คุณครูบอกผมว่าให้ยืนกลางขาและกลางแขนนะครับผมก็ไม่ กางแขนแล้วรับวิ่งรับฟุตบอลด้วยนะครับไม่ใช่กางแขนธรรมดา เอาละ ตัวเล็กตัวเล็กทำง่าย ตัวเล็กทำง่ายครับวิ่งมายิงแล้วดิยิงแล้ว อย่างนี้หน่อยสิ เออปลายมือนะครับมองที่ประตูมองไปที่ประตูวิ่งไม่ยินเสียงยิงแล้วดิโอ้โห ปัดด้วยปลายมือไม่ถึงนะครับ เข้า ได้ยินเสียงยิงแล้วนี้ทำไงโอ้โห รับได้นะครับรับได้ ไม่เป็นไรนะครับครับ เอาละครับ ตัวเล็กมองดูบอล ถอยหลังออกมาหนึ่งเก้าสองเก้าถอยหลังออกอีกไหม เอาละเอาละครับผมกล่าวว่าลูกนี้ผมจะยิงให้ ผมจะรับให้ได้ครับได้ยินเสียงนกหวีดจากกรรมการยิงลูกนี้ยิงมาเตะโอ้โห เรียบร้อยนะครับ ทำ
หาคนลูกหาคน
อ่านะครับ
ฟังเสียงลูกปีดฟังเสียงลูกปีดเด้อเด้อ
เลงดูนะครับเลงดู
เสียงลูกปีด ฟังเสียง
มองดูตะกร้านะครับ อ่าได้ยินเสียงนกหวีดแล้วโอ้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอเสียงลูกปีด
มองดูตะกร้านะครับมองดูตะกร้า โยนลูกนี้โอ้โหเลยนะครับ ผลที่สามนะครับของห้วยไฮ ตอนนี้ยังไม่เข้านะครับสักคน เหยียบที่เส้นนะครับ แล้วก็มองดูก็โยนลูกนี้โอ้โห ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับยากนะครับสำหรับเด็กนะครับ ตอนนี้ยังไม่เข้านะครับ ผลที่สี่นะครับผลที่สี่ของห้วยไฮ โยนลูกนี้ โอ้ย ไม่เข้านะครับ คนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายตอนนี้นะครับ มองดูตะกร้านะครับมองดูตะกร้า ได้ยินเสียงนกหวีดไม่เข้านะครับเอาแล้วครับ เริ่มเลยเอาละครับรอบที่สองรอบที่สองว่าไงรอบที่สองสีแดงไม่ยอมสีแดงไม่ยอมสีแดงไม่ยอมเอาเรื่องนี้โอ้โห เอาอีกแล้วครับชนะไป นะครับ ผลการแข่งขันนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลาดวาลีนะครับชนะนะครับ สอง นักกีฬาพร้อม เก้า เอาแล้วครับ ปีนี้ใครจะได้แชมป์ครั้งเดียวหลุดเลยครับโอ้โห เริ่มเหลือเยอะจริงๆนะครับอ้าวสลับข้างครับสลับข้าง สลับข้างนะครับช่วยให้ ไม่เข้าใจ อ่า ยกมือแล้วครับยกมือแล้วนักกีฬาพร้อม นักกีฬาพร้อม รอสัญญาณจากกรรมการ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเขาว่ายังไง โอ้โห ครั้งเดียว พร้อมกับเงินรางวัลนะครับ โอเคครับ ส่วนเงินรางวัลนะครับ
ไปเห็นแล้วล่ะ
ขอกราบเรียนเธอเชิญท่านรอง นายสิงห์ภูลคงงามนะครับเพื่อมอบเงินรางวัลให้กับ
หนีก็หนีอยู่นา
ขอกราบเรียนเชิญครับ
น หนีก็หนีอยู่นานสิคืนบ้าน โอ้ แม่นจังได้ นอฟันได้โอ้ ยโอ้ยนอโอ้ ยอันละนา
ขอขอรูปอ่ายกถ้วยลูก อ่า
มันก็สอยไฟเนี่ย สอยสอยผู้สาวเสือไทยมุมฟังสอย
อ่า ขอเสียงปรบมือนะครับ ตะกร้าที่